เอาจริงอะ เอาจริงอะ โอ้ เอาจริงอะ จะได้แล้วพี่ตั้ม อู้ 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 โอ้ได้เว้ยเฮ้ย โอ้แรงอีหลีว่ะ โดนวางสนุกครับ ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับ ฮะเอาเอาจนได้อ่ะ โอ้
สามเนาะก็สองเนาะขึ้นได้นะ เราสับไปไวก่อน
วะพี่ธงยอมแพ้ใช่ไหม ยอมแพ้ ทอธงบอกว่ายอมแพ้ครับ <laughs> โดนอาร์มน้อยวางสนุกครับ เออ มาแล้วรถไถมาแล้วรถไถมาแล้ว มาแล้วครับเหล่าน้อย ดันไปดันไป ตูดระเบิดครับ เหล่าน้อยมาช่วยแล้ว หมดเมื่อกี้นี่
เราจะไปเราก็จะซื้อ
ซื้อเลย เดี๋ยวจะว่าจะไปซื้ออยู่
แต่แต่ว่า
หืม
แต่แต่ว่า
เพิ่งหมดเมื่อกี้เอง เอา เอาหลังจากทำทางเสร็จครับจวด ถอธงฮานามิ ขึ้นได้สบาย อาจารย์เหล่ามาช่วยแล้ว <laughs> ไปครับ ดู ดู ได้ไหมเอา เอา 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 ของเอาได้ไหมเอา ไป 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 โอ้โห ต้องกระเดาช่วยว่ะ โอ้ อุ้ยอามอะไรใช่ไหม โอ้ เอา อาเบา อาเบา โอ้ยเกียร์อะไรวะ เฮ้ยเกียร์อะไรวะ โอ้โหหันกล้องแทบไม่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้โหมันเกียร์อะไรวะสองสามมันด้วยมั้งเนี่ย ไอ้ตายเชอลูกเพ่ ไม่ยอมหมดอะ ประมาณเกียร์สามมั้งอะเมื่อกี้น่ะ ประมาณเกียร์สามอะเมื่อกี้ สาม สองไม่เร็วปานนี้หรอก อู้อามน้อยครับทีเด็ดเลย ฮะ ไปเลย ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง พี่ลาว่าได้ไหม พี่ลาว่าได้ไหม
ไม่รู้ไอ้ต้มไปเมื่อกี้ไม่อยู่เลย
มาแล้วพี่ต้อม รอบนี้เจ้าจะขึ้นไหวบ่เอา รอเมื่อกี้ขึ้นจนได้ครับ <laughs> สองรอบครับเมื่อกี้ เมื่อกี้อาร์มน่าจะใช่เกียร์สามดูลังเลลังเล ไออาร์มขึ้นเกียร์สามนู่นเมื่อกี้น่ะ เขาบอกว่าเอาไม่อยู่ล็อกแค่นี้น่ะ สบายสบาย มาดูดิว่าเอาไม่อยู่อ่ะ รอบนี้จะอยู่ไหมเอา ตูดระเบิด ขี้ยอดอีกแล้วขี้ยอด ขี้ยอด <laughs> ตูดระเบิดครับนี่แหละ ต้องดูฝาท้ายดีๆครับ ไม่งั้นก็จะวางสนุกเพื่อนนะ ฟอนมีแต่ขี้โคลนครับ มาแล้วทอทงฮานามิ โอ้ตามมาติดๆบักอามน้อย ไล่กันมาติดๆเลยครับ โอ้เต็มกระบะแล้ว เต็มกระบะแล้ว เอา อามถามไอ้อามดิ อาม เมื่อกี้ขึ้นเกียร์อะไร
สองเหรอ
สองนึกว่าสาม
ครั้งแรกแล้ว ครั้งแรกเนี่ยนี่ขึ้นเกียร์สองนี่
วะ นึกว่าขึ้นเกียร์สาม เกียร์สองครับขึ้นเมื่อกี้ครับ ไม่เป็นงี้จ้ะ เอาไปครับพี่ต้อมครับเอ้ยพี่ต้อมมาสั้นทอทงฮานามิครับ รอบนี้ก็น่าจะสบายสบายนะ น่าจะขึ้นได้แล้วแหละ ถ้าตูดไม่ระเบิด เออ ฮะ
ก็เปิดแบบสบาย
สบายแล้วไปอามไป เมื่อกี้ขึ้นเกียร์สองครับ
นี่เอามานี่เลยตรงนี้สวยกว่า
อืม
มีแรงเหยียบได้เยอะ เหยียบเป็นตรงเพราะตรงนั้นมันอันนั้นหมด
นี่อ้อมมานี่เนาะเอารถเปล่าวิ่งนู่นเนาะ
อืม ว่างแล้ว ไม่ได้วิ่งไปหาขี้ตมอ่ะ
ลั่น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 เลยพี่น้อง ลั่นลั่นเลยครับอาม
แอคกำมาก่อน ครับ
ฮะ
ครับ
อืมไปแล้วครับอามน้อยส่วนหัวหน้าจุลยก็ดึง slope ครับ เนี่ยดึง slope ใกล้เสร็จแล้วครับหัวหน้าจุลยชั้นแรกครับ อืม อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ